นะก็เคยเป็นหนึ่งในนั้นนะคะที่รู้สึกว่า
เออ
เอ๊ะ หรือว่ามันยังไม่ใช่หรืออะไรอย่างเงี้ย แต่เนี่ยพอน่าเหมือนมา realize ว่าสมมติชีวิตเนี้ยไม่ได้รางวัลอะไรเลยแม้แต่อย่างเดียวจะยังร้องเพลงอยู่ไหม
อืม อืม
ร้อง ก็เลยแบบโอเคจบ
อืม
<laughs> ไม่ใช่เพราะว่าเราหวังผลตอบแทนอะไรนี่ เราทำมันเพราะเราชอบจริงๆนี่ เราเป็นคนค่อนข้างขี้อายจริงๆแล้วเราเป็นคนกลัวเวทีตั้งแต่เด็ก
อา อืม
คุณเป็น entertainer คุณจะต้อง entertain กับคนฟังทำไม่เป็นน่ะ
อืม
มันเป็น anxiety สุดๆไปเลยอะค่ะ
เออๆ แล้วผ่านจุดนั้นมายังไงคะ?
มันค่อยๆซึมค่อยๆแบบลดไปทีละอันค่อยๆเหมือนมันมีสติ
อืม
ค่อยๆคิดทีละอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เหมือนมาโฟกัสในสิ่งที่ควรจะโฟกัส แล้วเหมือนพอตอนเนี้ยเราก็ยังอยู่ในเส้นทางนี้อยู่อะเราเข้าใจแล้วว่าเขาไม่ได้มี expectation แบบเดียวกับที่เรามีกับตัวเองอะ
อืม อ๋อ
expectation ของเขามันแค่เนี้ย expectation ที่เรามีกับตัวเองมันเท่าเนี้ย
อ๋อ
แล้วเราอยู่กับตรงนี้มาตลอดอะ
เหมือนแบบบางอย่างที่เราคิดว่าแบบ อุ๊ย มันแย่มาก ๆ จริง ๆ เราอาจจะคิดไปเอง งี้เปล่า?
ใช่ใช่
เออ
หลาย ๆ ครั้งอะมันจะอยู่ในหัวเราอะ
อืม
นั่นไม่เคยคิดว่าตัวเองเป็น perfectionist เลยอะค่ะ
อืม
แต่บางองค์ประกอบในชีวิตอะเราเป็น เราต้องยอมรับว่าเราเป็น
อืม
เราเคยแบบอัดสัมภาษณ์แบบสั้น ๆ แบบครึ่งชั่วโมงอะเราอัด หก ชั่วโมงอะแต่เหมือนแบบพอเรามานั่งแบบเหมือนมานั่ง analyze ตัวเองว่าแบบโอเค
อืม อืม
บางอย่างอะเราไม่ปล่อยผ่าน เพราะเรากลัวคนจะไม่มองว่ามันมัน perfect แต่จริง ๆแล้วอะมันโอเคแล้วเว้ยเออบางทีเราอาจจะ
อืม
hard on yourself เกินไป